สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้ค่ะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ไปใช้ในครอบครัวทั้งหนึ่งคัน และกำลังเล็งแจ๊สอยู่พอดีนะ วันนี้เกดมีรุ่นกดปุ่มสตาร์ทค่ะ มานำเสนอในงบราคาประหยัดเลยค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว HONDA Jazz ค่ะ ได้เป็นตัว Jazz จี เค นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ขนาดเบนซินลูกค้าขาไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แล้วก็ได้เป็นตัวรุ่นตัว V ด้วย ราคาหน้าป้ายนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อี พี นี้ไม่ต้องเอาไป เอาไปเลยในราคาพิเศษส่วนลด สองหมื่น บาทนะคะ เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใช้เงินออกรถ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยผ่อนเพียงแค่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญา ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official นะคะ จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Jazz จี เค เนาะสีขาว เป็นตัวรุ่นกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทนะคะ สีขาวบางๆเดิมๆเลย ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกแต่อย่างใดค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมจากโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ ระบบเกียร์ระบบเบรกหรือว่าช่วงล่างต่างๆเนี่ยทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วค่ะเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย พี่ๆท่านใดสนใจแวะเวียนมาดูรถตัวจริงได้เลยนะ ของเกตอยู่โชว์รูมกวงเสงนะคะ หาดไทยราช สี่สิบสี่ จังหวัดกรุงเทพค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆค่ะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ รับประกันประวัติรถยนต์ ระบุสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจน รุ่นนี้มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะ มาพร้อมกับตัวสีแต้มเดิมโรงงานอยู่ครบเนาะน็อตฝากระโปรงไม่ไขไม่แกะนะคะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ เหรียญบาทก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชน ถือว่าร่องรอยนะคะ ในส่วนของตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ถือว่ารอยน้อยมากๆเลยพี่ขาแล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยมีการลงล้อแม็กมาให้เราด้วยนะ คือพร้อมใช้เลย มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางค่ะพี่ๆที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ แม็กซีวงสีเส้นไม่มีอาการครบไม่มีอาการดุ้งแต่อย่างใดนะคะสำหรับตัวภายในนะคะ จะตกแต่งเป็นตัวภายในโทนสีดำเบาะแถวหลังนะคะ เวลาพับไปก็คือจะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะ มีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นค่ะ ในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีการติดตั้งนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์เพจค่ะ แผ่นเพจเนี่ยจะเป็นหมุดเพจเดิมๆโรงงานเลยนะคะซีลโซ่ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆค่ะ รอยเวทอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานนะคะยางขอบประตูไม่มีอาการเสื่อมสภาพค่ะแล้วด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวภายในนะคะคันนี้จะคุมโทนดำค่ะแอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้า รุ่นนี้อย่างที่เกดแจ้งเลยได้เป็นตัวรุ่นตัวกุญแจ keyless นะคะ ได้เป็นตัวรุ่นย่อยตัว V ค่ะพี่ขาเวลาจะสตาร์ทรถนะคะเหยียบเบรกให้มิดเลยแล้วก็กดปุ่มนี้ เป็นตัวปุ่ม Engine Start Stop นะคะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ในส่วนของตัวจอนะคะคันนี้ได้เป็นตัวจอ touchscreen เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ ซี ดี ดี วี ดี ได้ทั้งหมดเลย เม็ดสีอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์เลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะจะมาพร้อมกับตัวเกียร์ระบบออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แป้นเกียร์ฐานเกียร์หรือว่าหัวเกียร์อยู่ในสภาพดีเลยพี่ๆร่องรอยการใช้งานน้อยมาก คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแส ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ซ้ายมือเนี่ยสามารถควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเล่นได้นะคะ เพิ่มเสียงนี้เลย ลดเสียงจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะ เลือกโหมดเลือก channel ต่างๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะ ระบบเสียงก็คือยังคงแบบสภาพดีมากๆจริงๆนะ จากราคาหน้าป้ายพี่ๆขาวันนี้ใครอยากได้แจ๊ส จี เค รุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะคะ รับราคาพิเศษไปเลย จากราคาหน้าป้าย สี่หนึ่งเก้า เอาไปแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะพาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันต่อบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวพวกชุดแต่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวเสาอากาศที่เป็นดีไซน์แบบครีบฉลามแบบนี้นะคะพี่พี่ขาครีบฉลามเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสปอยเลอร์นะคะมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามกระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไร้ฝ้าแล้วก็เป็นกระจกเดิมจากโรงงาน Honda ทั้งหมดเลย ด้านล่างสุดเลยนะคะ จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังติดตั้งมาจากเดิมโรงงานให้ สองจุดสอง ตำแหน่งค่ะสำหรับตัวภายในค่ะพี่ๆอย่างที่เกดบอกเนาะเวลาพับเบาะไปนะจะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระเยอะเลย หรือว่าเราเอาเบาะขึ้นนั่งโดยสารเนี่ยเอาเบาะขึ้นเพื่อนั่งโดยสารก็จะมีพื้นที่เหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะ มีพื้นที่นั่งโดยสารแล้วก็มีพื้นที่ในส่วนของตัวการเก็บสัมภาระเหมือนกันนะ ด้านหลังด้านท้ายเจ้าของเก่าเนี่ยมีการตีลำโพงมาให้ด้วย ฝั่งซ้ายมือของตัวรถนะคะ แล้วก็คันนี้รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ และประกันประวัติรถยนต์ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตท้ายไม่ไขไม่ขยับ คันนี้หัวน็อตไม่ขยับแบบรอบคันกันเลยค่ะ แล้วก็ได้ส่งตัวฝั่งขวามือของคนขับนะคะพี่ๆค่ะด้านจับประตูเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ สามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้นะคะสำหรับฝั่งนี้จะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางให้ ตรงนี้ไม่มีละอองสีพ่นทับเช่นเดียวกันไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์ค่ะ เหมือนกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันด้วยนะกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มาพร้อมระบบ central lock ค่ะกระจกมองข้างก็สามารถปรับมุมมองเป็นแบบไฟฟ้า และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาแจ๊ส จี เค ไปใช้งานและอยากได้รุ่นพิเศษกดปุ่มสตาร์ทตัว V คันนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาพิเศษมากจากราคาหน้าป้าย สี่หนึ่งเก้า เอาไปแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ